สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนตั้งค่า OSD นะครับ ของใครที่ว่า OSD มันไม่โชว์นะครับ ว่าตั้งตรงไหนมั่ง ตั้งพอร์ตถูกแล้วแต่มันก็ยังไม่โชว์อีกนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ ว่าต้องตั้งค่าตรงไหน อันดับแรกนะครับ ดูหน้าพอร์ตนะครับ ว่าเราต่อถูกไหม VTX เราต่ออยู่ช่องไหน เราไปใส่ในช่องไหน อย่างผมต่อไว้ที่ Soft Serial นะครับ VTX ตรงหน้า Configuration ก็ Display OSD ก็เปิดไว้แล้ว ส่วนที่ OSD ก็ฟิตค่าไว้หมดแล้วนะครับ ว่าโชว์อะไรบ้าง ตรงวิดีโอ Transmitter ก็ขึ้นสีเขียวปกติ ไทยก็หาเจอนะครับ แต่เวลาเสียบแบตมันก็ไม่โชว์นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตัวอักษรขึ้นเหมือนที่เราตั้งไว้เลยนี่ เราตั้งไว้ในจอแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีโชว์เลย ปัญหามันอยู่ที่ตรงหน้า receiver นะครับ ถ้าเราใส่ receiver อะไรให้ตั้งให้ตรงนะครับ โปรโตคอลอะไร ส่วนของผมต่อไว้ S port นะครับ แต่ผมมาตั้งไว้ S bus มันก็ไม่โชว์นะครับ แต่เดี๋ยวลองไปต่อเป็น S port นะครับ ตรงตาม receive แล้วก็ที่สำคัญคือวิทยุต้องเปิดไว้นะครับ ถ้าไม่เปิดวิทยุมันก็ไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวผมลองกดเซฟแบบไม่เปิดวิทยุดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่โชว์อยู่ดี เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปิดวิทยุนะครับ
Welcome to Edge TX.
เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วปกติแล้ว โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ